สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันในช่วง ใกล้สิเที่ยงเลย ตอนนี้บ่าว Athit กำลังเดินทางเข้าป่า ซึ่งมื้อนี้เฮาก็ไปบ่ไกลปานใดป่าเฮาก็สิป่าแถว ไฮ่มันเขาเจ้านั่นแหละบ่ไกลปานใดมื้อนี้ก็สิไปหาอยู่หากินคือเก่าก็คือไปหาเลาะยิง หาลง หาเบิ่งนกกินหมากไห้ หาเบิ่งต้นหมากไห้มันสุกแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ในใจอมหอมอมหอมอยู่บ้านบ่ได้ มันคิดฮอดป่า <laughs> เอ๊ะมาฮอดจุดนี้ละ สิเข้าไปเบิ่งกกหมากไห้ก่อนอยู่ทางในเป็นจั่งใด หมากแล้วบ่หรือว่า ยังบ่ทันละหมากหรือว่าหล่นแล้ว เคยมาสุดก่อนกกหมากไห้จะอยู่ในนะ ถ้ามันหมากก็มีโอกาสได้ยิง ถ้าบ่หมากก็ลบคืนไปทางใหม่ นี่ เฮามาฮอด กกหมากไห้แล้ว ได้ยินเสียงนกฮ้องเลยแต่เป็นนกน้อย ยังบ่ทันได้เห็นนกใหญ่ โอ้โหนกเขาอยู่นกเขาอยู่ แต่บ่ทันได้เห็นนกใหญ่เห็นแต่นกน้อยๆ เห็นนกกระแทก นกกระจิบ แต่ว่า ยังบ่เห็นหมากไห้นะ บ่รู้ว่ามันเข้ามาหยัง ไปเบิ่งไกลๆไหม มีแต่นกน้อยบ่เห็นนกใหญ่เลย แถวพู้นก็มี เดี๋ยวเราสิรอท่าก่อนจักหน่อยท่าฟังเบิ่งก่อนบางทีมีนกใหญ่เข้ามา เราจั่งสิยิง นั่งท่าจักหน่อย บ่ได้บ่ได้ ต้นนี้มันบ่ได้หมาก นกใหญ่เลยบ่เข้ามีแต่นกน้อยมาจับชั่วคราวซื่อ ไปต้นใหม่ นี่ต้นมะไห้สุก ต้นบักใหญ่หนึ่ง แต่บ่เห็นนกบินออกบินเข้าเลยเดะ มันล้มบ่ หรือว่านกมันสิเข้าเป็นยามบ่ ต้นบักใหญ่หนึ่ง นั่งท่านี่จักหน่อยเนาะ ท่าเบิ่งจังหวะมันก่อน ถ้าเป็นตาจั่งพกถ้าบ่เป็นตาไปต้นใหม่เด้ มิดเลยเด้ คือสิแม่นหมากไฮบ่สุก เพราะว่าหมากมันบ่หล่นเลย ลมพัดแฮงปานใดมันก็บ่หล่น บ่ได้ยินเสียงหล่นเลย แนมไปเบิ่งทางกล้องก็บ่เห็นหมากไฮเลย ว่าสิลงไปมันผัดเป็นเหวสูงเด้ เลยบ่อยากลง พอกระเทิน แถวลุ่มบ่ได้มีนะหมาก บ่ได้มีแถวลุ่ม หมากไฮหล่น แถวน้ำแถวหยังก็ได้ ธรรมดาลมพัดแฮงปานนี้ โอ้ มันหล่นปุปิปุปิแล้ว อันนี้บ่มี เว้าง่ายๆ ว่ามันยังบ่สุก ต้นไฮต้นนี้ อีกประมาณ 3-4 มื้อมาจอบเบิ่งใหม่เนาะ เอา กลับก่อนบัดนี้ ไปจอบต้นใหม่ ต้นนี้บ่ได้แล้ว ไปหาเบิ่งต้นใหม่ บางทียังมีต้นมันหมากอยู่ ต้นนี้รออีก 3-4 มื้อ เฮาจั่งสิมาเบิ่ง โอ้ย เมื่อยเด้ เลาะมาจนว่า ยังบ่เห็นหยังเลย มีแต่สิเลาะเบิ่งอีกจักหน่อย สิย่างลงไปลุ่ม ย่างลงไปทางลุ่ม ไปเลาะเบิ่งกกหมากไฮ แล้วก็เลาะไปเรื่อยๆ แล้วก็สิเลาะขึ้นเทิง รถเฮาก็สิจอดไว้นี่นะ เป็นจั่งใด สิบ่หมานแหน่บ่มื้อนี้เนาะ ย่างมาได้หน่อยหนึ่ง หาก็สังเกตเห็น แนมเบิ่งแขนเสื้อ นี่ เป็นสีแดง โอ้ย ลืมข้าว ลืมเปลี่ยนเสื้อ นุ่งเสื้อสีเจิดจ้าปานนี้มาหาเลาะยิง <laughs> คือสิได้ยิงอยู่ดอกเนาะ <laughs> ลืมข้าวพี่น้องเอ้ย จะแม่นลืมคักลืมแน่ ฟ้าวแฮงว่าลืมหยังลืมหยัง ลืมเปลี่ยนเสื้อ โอ้ มื้อนี้เป็นตาอยู่บ่เด้มื้อนี้ โอ้ ไก่ป่าแถวนี้ก็มีอยู่ได้ ฮอยเขี่ย ฮอยเขี่ยกัน เขี่ยเบิดแถวพุ้น มีอยู่ไก่ป่านี่ โอ้ กกบักไฮอยู่นี่ ใกล้ๆ นี่ แต่ว่ามันบ่ได้หมาก ยังบ่ทันได้หมากต้นนี้ โอ้ เรียบร้อยเลยทุกคน ยิงเรียบร้อยเลย เห็นง่อยอยู่เทิง มันฮ้องจิบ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 นำเลย เนี่ย มาลุ้นกันว่าเป็นหยัง มาเบิ่งนำกัน <laughs> เห็นปุ๊นี่ นี่ ซีเมนต์เรียบร้อย เออ และนี่ เรียบร้อยแล้ว นี่นอนอยู่นี่ โอเคเลย โอ้ ถืกหัวเลย สะโพกจังดิ้นแดดๆ แล้วก็เรียบร้อย กระแต โอ้ย กว่าสิได้เพิ่น ตัวหนึ่งอยู่นี่ ยิงตก อีกโตคือสิอยู่แถวนั้น มันฮ้องใส่กัน มันฮ้องหยอกกัน หรือว่าจั่งใดบุ จิบขาใส่กันอยู่ และบ่าว Athit ก็อยู่ โอ้ เข้มๆ กอเตยพุ้นละ ส่องมาพอดีถืกจังหวะ ยิงเลย เรียบร้อย นี่ ถุงยางตะปู เอา ถุงยางกับถุงยางขาด บ่ได้ถือถุงมานำ <laughs> ยามัน พอได้ห่อเลือดไว้ เอาละ ใส่กระเป๋าเลยนะ ไปเดินทางไปต่ออีกเดี๋ยวมันค่ำ เลาะหากกไห้ยังบ่ทันครบดงซั่น เฮาเลาะมานี่ก็3ดงเลย ยังอีกดงหนึ่ง ไปเลาะมันก่อน บ่ได้หยัง ขากลับ นี่ เห็นอยู่อย่างหนึ่งคือผักสะเม็ก <laughs> เก็บผักสะเม็กมากินบ่ได้หยังกะ นี่อ่อนอยู่ได้ มีตัวอ่อนตัวแก่และเลือกเอา อันนี้ก็สีแก่ๆแน่นี่ <laughs> ได้อยู่ เก็บผักสะเม็กมากินกับลาบกระแตก่อน ว่าจะเอามาลาบเลยกระแต มันจะใบอวบๆมันอ่อนเลยได้แถวนี้ ได้มาของแรงว่านี่มันก็ค่ำเลยเฮาก็เลยบ่ได้เฮ็ดกิน ก็ไปเฮ็ดเอาตอนเช้าเนาะ ว่าสิเฮ็ดเมนูปิ้งลาบ ได้ก็ได้ตัวเดียว หาเลาะยิงนกก็บ่ได้ทุกคนเลย ลม ก่อนอื่นเบิดเฮาก็ปิ้งก่อน ปิ้งแล้วจังไปพักแล้วก็ล้าง
มาปั่น
นี่ ลุงมาแต่ไปใส่หม้อ ใส่กับหมู่เพิ่น สองผู้ ปันกัน ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
จักด่างหม่องนี่ฮะ นับบ่ถ้วน โอ้ ส่ำสี่ห้าด่าง ได้อยู่ส่ำนี่ ไปใส่หม่องสิ ปลากด ปลาเคิง ปลาบู่ พอได้กินอยู่เนาะ ก็บ่หลวงบ่หลาย เอาใหม่ไปต้มเบิ่ง
เออ เฮาเฮ็ดแต่เฮิงเด้
เอาทงอันนี้เนาะ
เออ เฮาเฮ็ดใหม่ มาเอาเด้อน้อย
เอาหน่อไม้ไปต้มกินกับลาบกระแต
ลาให้เพิ่นหมูกับพะนะ หมู หัวบ่ มันเด้บ่
อย่าไปกลัว เอาอยู่บ่ทันมา กลัว บ่ทันเฮ็ดหยังนะ จะเห็น เบิ่ง
ไปนำกัน
สบายดี
นบ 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 นบดีๆ
นบเด้ หันหน้าดีๆ ล่ะ นบ
แม่ แม่ สบายดีก่อน
สบายดี
สบายดี
หัดนบติล่ะลูก ก็นบ
สบายดี
ลูกมายังบ่นี่
แม่ แม่ แม่บอกมากกว่าในตัวดินก่อนสิ
<laughs> ปีหลังจากที่เฮาซอยแล้วเฮาก็มาแช่น้ำไว้ให้ย่างปีออกก่อน ไว้กินกับลาบ บัดนี้ถึงขั้นตอนปรุงแล้วบัดนี้ ลาบนี่ปลาข้าวคั่วบ่ได้เด้ หมักเผ็ด แป้งนัว น้ำปลาแดกจักหน่อย แข็งโพดเติมน้ำต้มปลาแดกจักหน่อย แข็งหลายบ่คักนะ ได้การอยู่
ยัง อยากกินหน่อไม้ก่อน
เอาอันนี้ออมกบ ออมกบนี่บ่เอาไปก็ได้ <laughs> เอาไปบ่
เอาไปไป คอยสิกิน
มาทุกคนมา กินข้าวนำกันนี่เมนูเฮาเอาก่อนละหม้อนี่โอ้ย ตายตายตาย
เดี๋ยวเอาก่อนเลย
นี่ กะมีปี มีหมักแตงมีหน่อไม้ผักสมิกนี่ ออมกบแล้วก็
หลับกระแต
ลาบกระแตโอ้ย คักอีหลีแซ่บๆบ่ ได้ชิมแล้วบ่
ก็จะกินหน่อไม้
โอ้ขนาดจ้ะเนาะ มาทุกคนมากินข้าวนำกันมาลูก
อยากกินเลี้ยง
นี่มานั่งทางแม่ไปมา
มาเรียนมันก็จะ แม่ กินมันก็จะ
มาแม่มา
เด้อพี่น้อง
ปิ่งป้านั่นบ่
เกินป้าพอ
นั่งข้างอยู่กันแหละ
ตั้งให้แล้ว
มาตั้งกับพี่แบบ
มาใส่
นี่ลูกคุณนะ
กินบ่ปิ่งปลาเออกินแม่มาก่อน
ปีกปลาพ่อ กินปีกปลา
อาหารดี ปีละเทื่อมา
เอียงปีละเสือ
เอาไปเลย
กระแตนี่ค่ะ
เออ
ได้เลย
กินทำไม
กินน้ำใหม่แห้งอีกเอาน้ำใหม่เฮา ปีละเทื่อกันน้ำใหม่นี่ก็ได้
แซ่บเบิด ให้เสร็จ
นั่งทางคุณเลยก็ได้เด้อ
ไปลงกันหลัง
ปลาบ่เสร็จ
มันก็ป้าแกมันอยู่ที่
มันไม่ตายยัง
ตรง
เอาประตูก่อนดิ มันออกก็
มันแหลว
น้ำมัน
มันยังงัวปะ
อ้าวหัวบ่หลงหลงชัวหัวบ่
ตรงว่า
มันกบเกลือนกัน กินป้ามีใหม่ให้สดเนาะ ฮักหมดแล้ว
แต่ยังพอได้กินของใหม่
ตรงว่ามันจะหนา